เพื่อนๆ เคจะผัดกะเพราเป็ดพะโล้ค่ะ นี่นะคะ ผัดกะเพราเป็ดพะโล้พริกแห้งค่ะ ก็มีพริกแห้ง 20 เม็ด กระเทียม 1 หัว แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาล รสดี น้ำปลาค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกกระเทียมลงไป ผัดพริกแกงให้หอมก่อน พอหอมแล้วก็ใส่เป็ดลงไปค่ะ เป็ดประมาณครึ่งโล เป็ดพะโล้สับ ผัดด้วยกะเพราแดง เนี่ยเป็ดพะโล้เหลือเราก็แช่ฟรีซไว้ แล้วก็เอามาผัดกะเพรา ผัดพริกแกงได้หมด ผัดขึ้นฉ่าย ผัดคะน้า ต้มมาม่าก็อร่อยค่ะ หอมนะคะ น้ำงวดแล้ว จะชอบน้ำหน่อยๆ จะได้ไม่แห้ง ใบกะเพราแดงลงเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ กะเพราเป็ดพะโล้ค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ มีไข่ดาวสัก 2 ฟองเนาะ